สวัสดีครับ ทุกคนเราเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมมิกจาก Scgoodhome เนาะวันนี้เราพามาดูบ้าน กันนะครับ เป็นบ้าน สองชั้น ปล่อยเช่าแล้วก็ปล่อยขายนะครับ เป็น ศูนย์หนึ่ง RH ศูนย์สี่สี่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าของทางตัวบ้านนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ขายอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเก้า ล้านบาท ราคานี้ก็พร้อมโอนเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยเช่าด้วย ปล่อยเช่าเดือนละ สามหมื่น บาทนะครับ เป็นบ้านขนาด สาม นอน สี่ น้ำ หนึ่งโถง หนึ่งครัว หนึ่งที่จอดรถพื้นที่ก็ เจ็ดสิบสี่ ตารางวาเลยนะครับ พื้นที่ใช้สอยก็ สี่ร้อยแปดสิบ ตารางเมตรนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นด้านนอกเนาะของทางตัวบ้านนะครับผม นี่นะครับ เราก็ถ่ายให้ดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันต่อนะครับผม สักครู่หนึ่งนะครับ สำหรับรหัสบ้านหลังนี้จะเป็น ศูนย์หนึ่ง RH ศูนย์สี่สี่ นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูรอบๆตัวบ้านกันนะครับ นี่นะครับ ก็เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอเป็นที่จอดรถเนาะ ก็สามารถจอดรถยนต์ได้หนึ่งคันนะครับ เจ้าของก็เพิ่งปรับปรุงรีโนเวท ไปนะครับ ทาสี ใหม่รอบตัวบ้านเลยนะครับผม นะเดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆตัวบ้านกันก่อนนะครับผม บ้านหลังนี้จะอยู่ที่เอ่อใกล้ๆแยกข่วงสิงห์เนาะ ซึ่งเป็น location เยี่ยมมากๆ คือแบบมันใกล้ตัวเมืองแล้วมันเข้าออกได้หลายทางนะครับ เราเดินทางง่ายเนาะ ไปเจ็ดยอด เข้าตัวเมืองอะไรง่ายๆหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราพาเดินดูกันก่อน นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างของทางตัวบ้านนะครับผม ตัวบ้านเองมี เอ่อ ตัวกล้องติดรอบบ้านเลยนะครับ เจ้าของเขาก็ติดไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็สำหรับเช่าไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เอาเฟอร์นิยังไม่ได้เอาเฟอร์นิเจอร์มาใส่เนาะ เผื่อลูกค้าเขา ที่จะมาเช่าอะไรเงี้ยมีเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้ว จะได้ไม่ต้องขนย้ายไปมานะครับ แต่ว่าถ้าผู้เช่าต้องการเฟอร์นิเจอร์ก็สามารถ request แจ้งมาได้นะครับ ทางเจ้าของ ก็จะเพิ่มให้นะครับ แต่ว่าขออนุญาตเพิ่มเป็นแค่พวก เตียงตู้เสื้อผ้าโต๊ะกินข้าวโซฟาอะไรเงี้ยให้ ไม่ได้เพิ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เนาะ เพราะว่า เอ่อ กลัวแบบเดี๋ยวไม่ถูกใจอะไรเงี้ย ก็อาจจะเพิ่มให้ได้แค่นี้นะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้าง เราเดินมาจากด้านข้างเนาะ แล้วก็จะมาโผล่ที่ด้านหลังของตัวบ้านนะครับ นี่นะครับผม ก็ค่อยๆไปเนาะ ไม่ได้รีบอะไรนะครับ ก็ค่อยๆพาทุกคนดูตัวบ้านทุกซอกทุกมุมของบ้านหลังนี้เลยนะครับ จะได้ไปประกอบการตัดสินใจได้นะครับ เผื่อใครต้องการซื้อเพื่อลงทุนอะไรเงี้ย เอาไปปล่อยเช่าต่อ หรือเอาไปขายต่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ เหมาะแน่นอนนะครับ หลังนี้ เนี่ยออกแบบอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็เจ้าของก็ดูแลบ้านดีมากนะครับผม นี่เนาะเดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆกันก่อนนะครับ ขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้สักครู่นะครับผม เพื่อให้ คนที่สนใจได้ดูบ้านแบบ ทุกส่วนทุกมุมรอบๆตัวบ้านนะครับ อาจจะมีบางช่วงที่ผมแบบ ไอบ้างนะครับต้องขออภัยเนาะพอดี พิธีกรเอ้ยถูกแล้วจะบอกว่าพิธีเกียนพิธีกรอาจจะแบบสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดประตูก่อนนะครับ เปิดประตูเข้ามาห้องแรกที่เราจะเจอเลยจะเป็นในส่วนของห้องโถงนะครับก็จะเป็นห้องโถงยาวเลยนะครับผมแล้วก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของห้องโถงของบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ทางขวามือของเราเอ้ยทางซ้ายมือของเราก็จะเป็นในส่วนของห้องเก็บของที่อยู่ใต้บันไดเนาะแล้วก็เป็น คัทเอาท์ที่ไว้เปิดไฟของตัวบ้านนะครับผม เนาะเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูในส่วนของอ่า ห้องเก็บของด้วยนะครับอ่าตรงนี้ก็สามารถเก็บของ ได้เนาะเราเอาของที่ไม่ได้ใช้มาเก็บไว้ในห้องนี้ได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วเนาะ ผมจะถ่ายให้ดูหลายๆมุมนะครับ เดี๋ยวลองขยับเข้าไปอีกมุมนึงของห้องโถงละกันเนาะเพื่อให้ คุณผู้ดูเอ้ยคุณผู้ชมได้เห็นแบบว่าหลายๆมุมนะครับว่าเอ้ยบ้านหลังนี้สวยนะครับเนี่ยพื้นไม้ก็เป็นพื้นไม้ปาเก้เนาะซึ่งขัดเงาอย่างดีนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมนึงนะครับผมนี่ เห็นไหมครับ ใครที่จะเช่าเพื่ออยู่อาศัยหรือทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้นะครับหรือจะเอาเป็นเอ่อทำเป็น Airbnb เนาะให้คนเช่าแล้วก็เอามาอยู่อาศัยอะไรเงี้ยก็ก็ได้นะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องแรกนะครับผมสำหรับห้องนอนห้องนี้ก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันเนาะก็จะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งที่อยู่ชั้นล่างนะครับหรือว่า ผู้เช่าอาจจะใช้ห้องนี้เป็นในส่วนของห้องทำงานที่อยู่ด้านล่างก็ได้นะครับมันสามารถ adapt ปรับเปลี่ยนได้ให้เข้ากับหน้างานได้เลยขึ้นอยู่กับว่า ผู้เช่าต้องการหรือผู้ซื้อต้องการที่จะเอาไปใช้ในรูปแบบไหนนะครับผม นี่นะครับเป็นบรรยากาศภายในเนาะเราก็พยายามถ่ายให้เห็นหลายๆมุมนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจเพื่อให้ผู้เช่าหรือผู้ซื้อที่สนใจบ้านหลังนี้ได้เห็นบ้านในหลากหลายมุมนะครับ แล้วก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็แจ้งเราได้นะครับทางเราก็ยินดีปรับปรุง ให้ ดียิ่งขึ้นไปนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำห้องแรกที่อยู่ในส่วนของชั้นล่างนะครับผม อันนี้โอเคเดี๋ยวเราปรับเป็นวิดีโอแนวตั้งให้ทุกคนเนาะมันจะได้เห็นแบบ กว้างขึ้นเนาะเผื่อแบบเผื่อแบบเห็นสูงขึ้นอะไรเงี้ยเนี่ยก็จะเป็น บรรยากาศห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างเนาะก็เจ้าของก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ทำอะไรใหม่ให้อย่างดีเลยนะครับ เนี่ยเพิ่งรีโนเวทภายในไปเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับในส่วนของห้องน้ำเนาะ เราจะขยับมาต่อในส่วนของเรือนที่ต่อเติมออกมานะครับ ที่อยู่ด้านหลังเนาะ นี่นะครับผม นี่นะครับผม ก็ตอนนี้ก็มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะครับ อาจจะขาดก็อาจจะเป็นแค่ตู้เย็นเนาะ ส่วนอื่นๆอะไรเงี้ยเจ้าของก็ยินดีเพิ่มให้นะครับ โซฟารับแขก เอ่อ เตียงตู้อะไรเงี้ยก็ยินดีจัดหาให้นะครับผม นี่เนาะ นี่ ตรงนี้ก็ทำกันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าฝนจะสาดเข้ามาภายในตัวบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเก็บของเนาะ ก็จะเป็นอีกห้องเก็บของหนึ่งที่ขนาดใหญ่กว่านะครับ ก็เอามาเก็บของตรงนี้ได้ กรณีที่เรามีของไม่ได้ใช้อะนะ อะไรเงี้ย นี่เนาะ ก็ปรับดูแนวตั้งให้ดูนะครับ นี่นะครับ ทาสีใหม่ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับในส่วนของห้องเก็บของเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนห้องถัดไปกันต่อนะครับ อ่า ห้องนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะครับผม นี่นะครับ นี่เนาะ เป็นห้องครัว กว้างมากนะครับ ผมว่ามันเป็นครัวขนาดใหญ่ได้เลยนะครับ เพราะว่าไซส์มันแบบค่อนข้างกว้างนะครับ น่าจะสองคูณสามได้อยู่มั้งครับ แบบสองคูณสาม สองคูณสี่อะไรเงี้ย ก็คือแบบกว้างเลย ไม่ต้องกลัวว่าแบบเราจะทำอาหารแล้วมันจะแบบคับแคบไปเนาะ หมดห่วงเรื่องนี้ได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องเนาะ หรือว่าเราใช้ตรงนี้เป็นในส่วนของห้องเก็บของอีกหนึ่งห้องก็ได้ หรือว่าไว้ให้เป็นห้องของพี่ๆ เอ่อ ที่ดูแลบ้านมาพักก็ได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งห้องว่างเนาะ หรือว่าเราจะใช้ในส่วนของห้องนี้เป็นในส่วนของห้องทำงานก็ได้นะครับ ก็ของพวกนี้ก็ถ้าไม่ต้องการ เดี๋ยวเจ้าของจะเคลียร์ออกให้นะครับ ไม่ต้องกังวล แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำให้ใช้ด้วยนะครับ ห้องน้ำก็ตกแต่งเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้อย่างดีนะครับ ก็เป็นห้องน้ำในส่วนของห้องน้ำห้องที่สองนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปในส่วนของชั้นสองกันต่อนะครับ อาจจะค่อยๆไปนะ อาจจะวิดีโอนี้อาจจะนานสักหน่อยนะครับ เพื่อให้ผู้เช่าหรือผู้ซื้อที่สนใจบ้านหลังนี้ได้ดูบ้านอย่างละเอียดครบถ้วนทุกมุมมองนะครับ จะได้ไม่ต้องกังวลว่า เฮ้ย ไม่ยังไม่มีเวลาเข้าไปดูบ้านอะไรเงี้ย ทางเรามีคลิปวิดีโอให้ดูเนาะ จะได้แบบตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ มีคำถามหรือสงสัยหรืออยากให้ช่วยเกี่ยวกับบ้านที่เชียงใหม่เนาะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube อะไรเงี้ย แล้วแต่สะดวกช่องทางไหนคอมเมนต์ได้เลยนะครับ นี่เนาะในส่วนของชั้นบนก็จะมีอีกสองห้องนอนนะครับหลังนี้เป็นสามนอนสี่น้ำเนาะก็ มีอีกสองห้องนะครับเราพามาดูที่ห้องนอนห้องที่สองกันต่อนะครับ นี่ ก็จะเป็นบรรยากาศภายในของห้องนอนห้องที่สองนะครับ นี่นะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในอีกหนึ่งมุมนะครับผม เราก็พยายามถ่ายให้เห็นหลายๆมุมเนาะเพื่อเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำภายในให้ด้วยนะครับผม นี่เนาะ ขออภัยอาจจะแบบถ่ายติด มาสักเล็กน้อยเนาะเป็นบรรยากาศภายในนะครับ นี่ สำหรับห้องน้ำห้องนี้ก็ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าเข้าไปข้างในถ่ายให้ดูด้วยเนี่ย สามารถเอา ผ้าเช็ดตัวแขวนตรงนี้ได้เลยนะครับนี่แล้วก็ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยสุขภัณฑ์ก็เป็นสุขภัณฑ์อย่างดีนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ โอเค อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนใหญ่กันต่อนะครับห้องนอนใหญ่ก็จะมีระเบียงด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกัน นี่เปิดเข้ามานี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับ นี่สำหรับห้องนอนใหญ่ห้องนี้ก็ติดตั้งแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผม ดูครับกว้างมากนะครับสำหรับห้องนี้ ไฟก็ตกแต่งอย่างสวยเลยนะครับเหมือน feel เหมือนเราอยู่โรงแรมโรงแรมดีๆโรงแรมนึงเลยนะครับผม นี่เนาะก็จะเป็นระเบียงด้านหน้าเนาะ อ่าเห็นไหม เราก็จะมองเห็นวิวด้านหน้าได้ด้วยนะครับนี่ เห็นไหม เห็นถึงความกว้างไหมเราสามารถแบบเอ้ยเอาเตียงไว้ตรงนี้อีกโซนหนึ่งเราจัดเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่า โซนสำหรับแต่งตัวอะไรเอาตู้เสื้อผ้าเอาอะไรมาไว้ได้นะครับขึ้นอยู่กับ ความสะดวกของผู้ซื้อและผู้เช่าเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำที่อยู่ภายในห้องนอนห้องนี้นะครับ นี่นะครับอาจจะยังมีข้าวของบ้างเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวก่อนเข้าอยู่ก็จะให้พี่ๆพนักงานทำความสะอาดเข้ามาคลีนให้อีกหนึ่งครั้งนะครับ รับรองว่าสะอาดเอี่ยมอ่องแน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลเนาะเพราะภายนอกก็ยังมีแบบใบไม้เล็กๆน้อยๆเพราะว่า บ้านไม่ได้มีคนอยู่เนาะใบไม้ก็ร่วงหล่นเป็นธรรมดานะครับแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับทางเรายินดีทำความสะอาดให้ก่อนเข้าอยู่แน่นอนนะครับผม เผื่อทุกคนลืมนะครับหลังนี้ปล่อยเช่า สามหมื่น บาทนะครับโลเคชั่นอยู่ใกล้กับแยกข่วงสิงห์เนาะแล้วก็ขายอยู่ด้วยด้วยอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเก้า ล้านบาทนะจ๊ะ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับทุกช่องทาง ที่เห็นคลิปวิดีโอนี้หรือทักเข้ามาทางไลน์แอด แอท Scgoodhome ได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็น ด้านข้างที่เราเดินผ่านไปเมื่อกี้เนาะแล้วก็นี่นะครับก็จะเป็นด้านหน้านะครับผม นี่ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ทุกช่องทางที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เลยเนาะ อย่างที่เราบอกไป รหัสทรัพย์หลังนี้จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง อาร์ เอช ศูนย์ สี่ สี่ นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้ละกันเนาะ มีคำถามก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ไปแล้วครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม